สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่channel ของผมนะครับวันนี้ผมก็จะมาพาทุกคนไปพบกับแบบฝึกคนเดียวนะครับในตำแหน่งของปีกนะครับ วันนี้เราก็จะมีทั้งหมด4 session ด้วยกันนะครับโดยแบบแรกเราก็จะมา warm up activation ก่อนนะครับแบบ2เราก็จะมา coordination แล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นการเลี้ยงบอลเข้าใน marker นะครับแล้วก็รูปแบบที่4สุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของเทคนิคนะครับในตำแหน่งของปีกนะครับนิดๆหน่อยๆแล้วก็จะเสร็จนะครับใน session ของวันนี้นะครับ โอเคในแบบแรกเราก็จะมา warm up and activation ก่อนเลยไป let's go โอเค แล้วเราก็วอร์มอัพแล้วก็ activation เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาถึงในฐาน coordination นะครับ โดยผมจะทำทั้งหมด 4 ท่านะครับ ท่าละ 2 รอบนะครับ โดยจะเป็นการสับเท้าปุ๊บปุ๊บ แล้วก็speed ประมาณ 80-90% ถึง marker อันสุดท้ายตรงนู้นนะครับ แล้วก็มาดูว่าจะเป็นไง let's go ตอนนี้ในส่วนของ part วอร์มอัพเราก็ทำเสร็จหมดแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเทคนิคในการเลี้ยงบอลเข้า marker นะครับ ผมจะทำทั้งหมด 3 ท่านะครับ ท่าละ 3 รอบก็จะตกประมาณไม่เกิน 5 นาทีนะครับ ประมาณนั้น โอเค ไปลุยกันเลย let's go แล้วต่อไปนะครับก็จะเป็นเทคนิคของเรื่องฟุตบอลนะครับในตำแหน่งปีกนะครับโดยเทคนิคนี้นะครับจะเป็นการที่ผมทำชิ่งกับกำแพงนะครับแล้วก็เลี้ยง1 2 3ปึ๊บแล้วก็ไปเปิด ปั้ง นั่นแหละครับโดยผมจะทำประมาณ20ลูกนะครับก็เป็น10เที่ยวนะครับเพราะผมมีบอล2ลูก ไม่ต้องห่วงนะครับว่าผมจะต้องวิ่งเก็บไหมวิ่งเก็บแน่นอนมันเหนื่อยแน่นอนแต่ก็นั่นแหละครับเดี๋ยวผมจะตัดมาให้ดูว่ารูปแบบซ้อมจะเป็นยังไงประมาณไหนโอเคไปดูกันเลย และ session ในการเปิดบอลเราก็เสร็จแล้วนะครับ ขอบอกว่าเหนื่อยมาก ไม่ได้เหนื่อยเตะบอลนะ เหนื่อยเก็บบอลนะ เพราะว่าต้อง เปิดตั้ง 20 บอลนะครับ และ session สุดท้ายนะครับ จะเป็น session ในการยิงประตูของเรานะครับ ก็คือให้ทำชิ่ง กับกำแพงของเราตรงนี้นะครับ แล้วก็เลี้ยงบอลตัด เข้าใน แล้วก็ปั่นเข้านะครับ เราก็จะทำเหมือนเดิมนะครับ 20 รอบ แล้วไปดูกันว่าผมจะเก็บบอลเหนื่อยไหม <laughs> เหนื่อยแน่นอน ไป ถ้าใครเห็นคลิปนี้ก็มาสปอนเซอร์ให้ผมได้นะครับ